รับอรุณกับปุ๋ยรุ่งอรุณ รับอรุณกับปุ๋ยรุ่งอรุณวันนี้ ทางรายการได้รับการยืนยันคุณภาพจากเกษตรกรผู้ใช้ผลิตภัณฑ์ปุ๋ยจากบริษัทในเครือประวิทย์กรุ๊ปที่สามารถช่วยเพิ่มผลผลิตทางการเกษตรของเขาได้จริง ไม่เพียงแต่มันสำปะหลังเท่านั้น หากแต่ยังเป็นพืชเศรษฐกิจอื่นๆ ที่ได้ผลดีด้วยนะคะ
ที่นี่อำเภอเสิงสางนะครับ นอกจากผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังแล้วยังมีพืชอื่นอีกหลายๆตัวนะครับ เช่น ข้าว ข้าวโพด พืชผัก ผลผลิตที่ได้ ได้ดีขึ้น ผลผลิตเพิ่มขึ้น เป็นที่พอใจเป็นที่ประทับใจของเกษตรกร กับผลผลิตที่เพิ่มขึ้น รายได้ก็เพิ่มขึ้น
ด้วยศักยภาพของพื้นที่จังหวัดนครราชสีมา มีความเหมาะสมในการทำเกษตรกรรม จึงทำให้ที่นี่มีพืชเศรษฐกิจที่สร้างมูลค่าให้กับจังหวัดมากมาย ประกอบกับมีโรงงานภาคอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ รองรับผลผลิตทางการเกษตรได้อย่างพอเพียง โดยพืชเศรษฐกิจสำคัญได้แก่ ข้าวนาปี มันสำปะหลัง ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ และพืชผักอื่นๆอีกหลากหลายชนิด
ทางร้านคนเกษตรนะครับมีความภูมิใจ เป็นอย่างยิ่งที่เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ได้นำผลิตภัณฑ์ที่ดีมีคุณภาพทำให้เกษตรกรที่นี่มีความสุขได้ผลผลิตที่ดีขึ้นมีรายได้ที่เพิ่มขึ้นนะครับ ต้องขอบคุณบริษัทนะครับ โดยในเครือประวิทย์กรุ๊ปที่ทำให้เกษตรกรที่นี่มีความสุขและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าทางบริษัทจะให้การสนับสนุนและผลิตภัณฑ์ที่ดีมีคุณภาพให้กับเกษตรกรต่อไปอย่างยั่งยืนนานนะครับ
ทางรายการต้องขอขอบคุณปุ๋ยรุ่งอรุณอย่างยิ่งนะคะ ที่เป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนภาคเกษตรกรรมของประเทศไทย ให้ก้าวไกลอย่างมั่นคงมากว่า ห้าสิบ ปีในวันนี้ และพร้อมที่จะยืนหยัดเคียงข้างเกษตรกรไทยตลอดไป